มาจากที่อื่น ตามผัวมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ผัวมีนาอยู่สองแปลงใหญ่ๆก็เลยทำนาพร้อมกับเลี้ยงสัตว์เหล่านั้นไปด้วย สองคนนี้ขยันทำงานกันมากก็เลยทำให้เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้ในไม่ช้าไม่นาน แต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ยังไม่มีลูก แต่ก็ได้ไปไหว้วอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ได้นิ่งนอนใจกันแต่อย่างใด จนกระทั่งวันหนึ่งหล่อนก็ท้องโตขึ้นมาก็ดีใจกันมาก
ร้อยยี่สิบเก้ามาร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบสอง เก้า เก้าร้อยสามสิบเอ็ด
เอสองสี่นั่งไงแล้ว
จากอยู่ทางไงนี่
อืม
นี่ทางซี่
อืม ทางไงแล้ว
ทางกันจักโลเลย ร้อยยี่สิบสอง
ห่างกันสามสี่โลนึง
ยี่สิบแปด
เจ็ดโล ยี่แปดยี่สิบสอง หกโล
ยี่สามสิบเอ็ดนี่ สามสิบเอ็ดหัวแหลกของนางร่องเลย
เออ
ยี่สิบโลห้าสิบโลก็ใส่ให้แมวแล้ว
ไว้
อืม
ทั้งสองคนแล้วก็ญาติญาติที่ลุ้นๆกันอยู่เหมือนกัน
นางร่องเลย
ดีกว่ากันตัว
แล้วนางพรก็คลอดลูกออกมาเป็นที่น่าแปลกประหลาดเพราะว่าทารกน้อย
จะไปมุดในในนั่นบ่
ทางดีแล้วมันแคบ
ออกจากท้องแม่มาแล้วไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่แอะเดียวก็เลยคิดกันว่าสงสัยเด็กจะเป็นใบ้
อืม
อ๋อในหมู่บ้านนั้นหมด
หรือยังไง
เออ
หวั่นใจกันอยู่ไม่กี่วันเด็กทารกเพศชายนั้นก็จากไป
ทางดีอยู่แต่มันแคบ
ก็ทำให้ตกใจเสียใจกันอีก นางพรน่ะเสียใจมากกว่าใครถึงกับตีอกชกตัว พูดว่าเป็นเพราะบาปกรรมของหล่อนเองที่ทำให้ลูกต้องจากไปตั้งแต่เกิดได้แค่สามสี่วัน ผัวก็สงสัยว่านางพรไปทำบาปกรรมอะไรเอาไว้พอถามหล่อนก็ไม่ยอมบอก ต่อมาก็ได้ขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแต่ว่าคราวนี้หล่อนเหมือนไม่อยากได้ลูก ทำไปตามที่ผัวต้องการเท่านั้นเพราะหล่อนหวั่นใจว่าจะซ้ำรอยเดิม นั่นก็คือพอลูกเกิดมาก็ต้องพลัดพรากจากไปอีกก็เลยได้คิดว่าไม่มีซะยังจะดีกว่าจะได้ไม่เสียใจ การเสียใจครั้งนี้ที่เสียลูกคนแรกไปทำให้หล่อนล้มเจ็บอยู่นานหลายเดือนกว่าจะทำใจฟื้นจากความเศร้าโศกขึ้นมาได้ ผัวก็ไหว้วอนขอไปแต่ว่าหล่อนนิ่งเฉยซะ อยู่มาวันหนึ่งหล่อนก็ตั้งท้องอีกครั้งก็ตกใจว่าท้องโตขึ้นมาแล้วก็ไม่สบายใจ
อืม ผัวดีใช่ปะ
นึกในใจว่าให้แท้งซะตอนนี้ยังจะดีพอปล่อยเอาไว้ให้คลอดออกมาแล้วต้องสูญเสียลูกไปอีก
ผัวดีให้
หล่อนก็ไม่อีนางขังขอบกับการท้องครั้งนี้คือไม่ดีใจไม่ยินดี ปล่อยตัวไปเหมือนไม่ได้ท้องไม่สนใจจะบำรุงร่างกาย แม้ว่าผัวจะบอกให้กินนั่นกินนี่เข้าไปก็กินบ้างไม่กินบ้าง ด้วยจิตใจที่สลดหดหู่ ปนกับความหวาดวิตกกังวลถึงวันข้างหน้า อีกไม่กี่เดือนก็จะต้องเสียใจอีกก็เลยไม่ยินดีมันเสียแต่ต้น ไม่รักไม่ใคร่ไม่ห่วงใย เพื่อที่ว่าเมื่อถึงวันที่ต้องสูญเสียจะได้ไม่รู้สึกว่าต้องเสียอะไร เสร็จแล้ววันนั้นก็มาถึงในสมัยก่อนโน้นเขายังคลอดลูกกันที่บ้านไม่ได้ไปโรงพยาบาลแต่อย่างใด
อ่ะ
แล้วก็มีหมอตำแยอยู่ที่หมู่บ้านเป็นผู้หญิงแก่ๆที่ชำนาญในการช่วยให้คนเกิดมา ลูกออกมาจากท้องเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกับลูกคนก่อนที่ตายไปหล่อนก็อดดีใจไม่ได้แต่ก็รีบสะกดไว้ เด็กคนนี้เกิดมาแข็งแรงไม่มีท่าทีว่าจะตายส่งเสียงร้องดังลั่นเลย มองโน่นมองนี่อย่างอยากรู้อยากเห็น หล่อนก็บังเกิดความรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าจะอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆลูกคนนี้ไม่ตายไปใน สามสี่ วันเหมือนกับลูกคนก่อน หล่อนก็เริ่มจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วแล้วเด็กก็แข็งแรงไม่เจ็บป่วยแต่อย่างใด หล่อนก็ค่อยๆให้ความรักกับเขาทีละน้อยอย่างระมัดระวัง เขาเติบโตจนคลานได้หัดตั้งไข่ยืนได้หัดเดินได้ หล่อนก็ยิ่งรักลูกมากยิ่งขึ้นอย่างไม่ทันรู้ตัวก็รักลูกสมหมดใจเลยทีเดียว เขาก็เจริญวัยขึ้นเหมือนกับเด็กทั่วไปแล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกับใครเขา เด็กน้อยก็เป็นที่รักของทั้งแม่และพ่อและเป็นขวัญใจของญาติพี่น้อง หล่อนมาอยู่หมู่บ้านนี้นานหลายปีจนมีลูกนี่ก็ยังไม่เคยได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของหล่อนเลยซึ่งอยู่ทางภาคอีสาน และคนทางโน้นก็ไม่ได้มาเยี่ยมหล่อนเลย หล่อนก็ไม่เคยบอกใครว่ามันเพราะอะไรก็เลยไม่มีการห่วงใยกันระหว่างพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องของหล่อน อยู่มาวันหนึ่งเมื่อลูกพูดได้แล้วก็เป็นเด็กช่างพูดซะอีกด้วย เรื่องร้ายก็อุบัติ ดูเหมือนจะทันทีทันใดไม่ได้เตือนให้รู้ตัวล่วงหน้าแม้แต่ลางสังหรณ์ ค่ำวันนั้นผัวส่งเสียงร้องว่างูกัดงูกัด หล่อนก็ตกใจทิ้งลูกเอาไว้บนบ้านแล้วก็รีบลงจากเรือนเพื่อมาดูเขา เขาโดนงูกัดจริงๆต้องตามหมองูมารักษาด้วยว่านที่หมองูขุดออกมาจากบ้านของแก เขารอดตายไม่เป็นไรแล้ว แต่ลูกของหล่อนนะสิ เมื่อหล่อนนึกถึงลูกขึ้นมาได้ก็รีบขึ้นไปดูเขาที่บนบ้านก็ใจหายว่าเพราะว่าไม่เห็นเด็กน้อยซะแล้ว ร้องเรียกหาก็ไม่ขานรับถามใครก็ไม่มีใครเห็น พวกมาดูหมองูรักษาก็พากันช่วยหา น่าอนาถจริงๆคนหนึ่งเดินไปเจอร่าง เด็กตกลงมาจากบ้านคอหักตายอยู่ที่ใต้ถุนด้านหลังเรือน ตรงนั้นมีช่องว่างไม่มีข้างฝา เขาตายแล้วสนิทไม่หายใจเลย เสียงกรีดร้องของผู้เป็นแม่ดังก้องไปทั้งหมู่บ้านในยามค่ำนั้น หล่อนเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงร้องไห้สลบแล้วสลบอีกจนล้มป่วยหนักไม่มีลูกอีกแล้ว ไม่มีเจ้าตัวน้อยๆที่ส่งเสียงร้องพูดตาแจ้วแจ้วอีกแล้ว เขาจากไปแล้วหล่อนไม่มีลูกอีกแล้ว ศพเขาก็ถูกนำไปฝังในป่าช้าเรียบร้อย หล่อนก็ล้มป่วยทำใจไม่ได้ก็พยายามกระเสือกกระสนแอบหนีออกจากบ้านไป หล่อนหายไปไหนผัวหล่อนก็ตามหาไปเจอที่ป่าช้าใกล้หลุมศพลูกชาย หล่อนไปหาลูกชายไปนั่งร้องไห้จนสลบนอนกลิ้งอยู่ที่ปากหลุมลูกกันแหละ ผัวก็อุ้มกลับบ้านหล่อนก็แอบไปอีกจนกระทั่งหล่อนเดินไม่ไหวเพราะกินข้าวไม่ได้เลย เรี่ยวแรงหมดสิ้นผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเท่านั้น มองดูกันแล้วไม่ว่าใครก็ว่าเหมือนกับซากศพแต่ว่าไม่ได้พูดต่อหน้าหล่อนเท่านั้นเอง หล่อนกำลังนอนรอความตายอยู่ที่บ้าน ผัวก็หาหมอมารักษาหมดเงินหมดทองไปไม่เหลือเงินเก็บเลย การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ล้มเลิกไปหมดแล้วตั้งนาน ก็มีแต่ทำนาหว่านข้าวเท่านั้นญาติพี่น้องของเขาก็ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาหารการกินให้กับเขาแล้วก็หล่อน แต่หล่อนก็ไม่ได้กินอะไรมาก แทบจะไม่ได้กินเลยอยู่ด้วยซ้ำ นะ อยู่ได้ด้วยน้ำเท่านั้น อาศัยดื่มน้ำเข้าไปก็ไม่มากนะก็นอนรอลมหายใจเฮือกสุดท้าย หล่อนไม่ได้ป่วยทางกายแต่ป่วยทางใจ ก่อนที่หล่อนจะหมดลมไปจริงๆก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นมา คือมีพระธุดงค์มาที่หมู่บ้านสมัยก่อนโน้นแถวแถวหมู่บ้าน จะมีพระธุดงค์ผ่านมาปักกลดที่หลังหมู่บ้านอยู่เรื่อย ท่านมาพอดีชาวบ้านรู้ก็ไปกราบไหว้นำข้าวปลาอาหารไปถวาย พูดกันว่าท่านเป็นหมอรักษาคนป่วยได้ก็มีคนไปขอให้ท่านช่วย ผัวของหล่อนได้ยินเข้าก็อุ้มหล่อนไปหาท่านเล่าให้ท่านฟังว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านไม่ได้รักษาด้วยอยู่ยาอะไรเพียงแต่เทศสั่งสอนกล่าวถึงเรื่องกรรมไม่กี่คำ ก็ทำให้หล่อนเหมือนกับตื่นจากความหลับหลงไปในอีกโลกหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นหล่อนก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ยอมรับเรื่องเวรกรรม ทั้งที่จริงแล้วหล่อนก็เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแล้วหลังจากเสียลูกคนแรก แต่ก็เหมือนกับหล่อนหลงลืมไป หล่อนต้องยอมรับว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดแก่หล่อนนั้นเป็นเรื่องของกรรม ดูเหมือนพระธุดงค์ท่านจะรู้ ด้วยซ้ำว่าหล่อนได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ท่านพูดออกมาตรงเป๊ะเลย เพียงแต่คนอื่นฟังแล้วไม่เข้าใจแม้แต่ผัวของหล่อนแต่สำหรับหล่อนนั้นฉุกใจทันทีแล้วก็ยอมรับ หลังจากนั้นหล่อนก็ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ลูกๆแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทุกวันพระ ไปทำบุญถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ เจ็ดปีหลังจากเสียลูกคนที่สองไปหล่อนไม่เคยท้องอีก แล้วก็ไม่พยายามกันแล้วแม้ผัวจะอยากมีลูกอีกแต่หล่อนกลับไม่ต้องการ เขาจุดธูปขอให้ลูกมาเกิดแต่หล่อนกลับไหว้วอนขออย่าให้เด็กมาเกิดในท้องหล่อนอีกเลยอย่ามาเกิดในท้องของคนบาปคนนี้เลย ดวงชะตาของผัวเนี่ยเหมือนจะถูกกำหนดมาแล้วว่าให้ต้องตายเพราะพิษงู เพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาโดนงูกัดมาหลายหน
เออ
จนมาครั้งนี้อ่าโดนอีกไม่รอด พิษงูเห่าทำให้เขาตาย ตายโดยที่ไม่มีใครช่วยได้เลยเขานอนตายอยู่ที่สวนหลังบ้านมีรอยเขี้ยวโดนงูกัดเข้าที่ต้นคอ ก็เลยเข้าใจกันว่างูจะต้องอยู่ในที่สูงอ่า
อืม
คงจะอยู่บนกิ่งไม้แล้วเขาคงจะเดินผ่านพุ่มไม้ตรงนั้นมันก็เลยคว้าเอาต้นคอเขาเข้า แต่ก็เดา กันอีกว่าเขาอาจจะ